ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก สองเจ็ดสี่หกศูนย์ห้า สำหรับเลขล่างออก สี่หก ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจ นำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พลาดโอกาสไปในงวดที่ผ่านมาครับสำหรับงวดนี้เขามากันแล้วอย่าให้พลาดโอกาสหรือว่าเสียเวลาเปล่าครับพี่น้องเขามากันแล้วมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของอีกหนึ่งสำนักเนาะครับเนาะครับซึ่งเป็นสำนัก ใหญ่พอสมควรครับผมสำนักครูบาอาจารย์นะครับเนาะครับเป็นสำนักของพ่อแต้มพารวยครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มในงวดที่ผ่านมา ลาวพัฒนาครับสำหรับเลขวิ่งแปดกับเก้าครับพี่น้องก็หลุดไปครับผมแต่ว่าเลขจับคู่ครับเข้าเต็มๆกันเลยนะครับเนาะครับเข้าที่ห้าศูนย์ครับผมครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับย้อนกลับขึ้นไปครับเบิ่งคลิปนะครับของบ่าวแหลมพารวยครับ ในการบรรยายครับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับพี่น้องจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าครับ บ่าวแหลมครับ พ่อแต้มบอกว่าเด่นครับผมเด่นสุดๆครับพี่น้องครับพ่อแต้มจะเด่นอยู่แล้วคือเจ็ดแปดนะครับเนาะ หกแปด ห้าแปด เจ็ดเก้า หกเก้า ห้าเก้าครับพี่น้องแต่ว่าพ่อแต้มเพิ่นมาเด่นห้าแปด ห้าเก้าให้พี่น้องเป็นพิเศษครับบ่าวแหลมเลยบอกว่าครับผม พ่อแต้มในใจครับผมพ่อแต้ม เด่นให้พี่น้องหมดลักหาครับพี่น้องก็คือห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ครับพี่น้องครับถึงจะบ่ได้ตีกรอบนะครับเนาะพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งจะรู้ได้ว่าครับ เด่นให้พี่น้องครับผมเวลาเลือกสรรนะครับเนาะตัวเลขสามคู่นี้พี่น้องท่านใดที่ตั้งใจเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบรับประกันได้เลยว่าครับผมในงวดที่ผ่านมาพี่น้องโชคหมานทุกคู่ทุกคนแน่นอนครับผมครับสำหรับงวดนี้เขามากันแล้วครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเป็นอย่างสูงครับผมครับที่กรุณาเข้ามาครับติดตามตัวเลขแนวทางทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับในคลิปนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดพร้อมกันแล้วเขามาแล้วกะครับมาเบิ่งกับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มกันเลยครับพี่น้องครับสำหรับครับผม ขอประทานอภัยครับผม ครับขออนุญาตขยายเต็มจอนะพี่น้อง ครับในงวดที่จะถึงกับลาวพัฒนาครับผมวันพุธ วันพุธที่สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเมืองตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ครับไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด สี่กับเก้าครับผมครับสำหรับตัวเลขที่พ่อแต้มเอามาจับกันนะครับก็จะมี สอง สาม สี่ครับผมเอามาจับกับเก้า ศูนย์ หนึ่งครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้ม วันพุธที่สองสิงหาคม สองห้าหก ลาวพัฒนา พ่อแต้ม ขอประทานอภัยครับผม บนล่างวิ่งรูด สี่กับเก้าครับผมครับสำหรับเลขวิ่ง พ่อแต้มกับบริเด่นมาให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขเด่นๆกันครับพี่น้องครับคู่แรกกันเลยก็จะมี สี่เก้าขออนุญาต ตีกรอบครับพี่น้องถ้าตีกรอบแล้วพี่น้องเป็นลายตาหรือว่ามันดูบ่ชัดเจนพี่น้อง สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยครับผม สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามเก้า สองเก้า ครับสำหรับตัวเด่นครับมีทั้งหมดครับผม ห้าคู่เนาะพี่น้อง ครับสำหรับตัวรองครับผมก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับกับตัวเลขแนวทาง ของพ่อแต้มครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มครับผม ครับขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนครับกับตัวเลข แนวทางครับผมลาวพัฒนาครับของพ่อแต้ม ครับในงวดมื้อนี้เนาะพี่น้องครับก็คือวันพุธครับผมที่สองสิงหาคมสองห้าหกหกครับผมเป็น มื้อแรก ของเดือนครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาขอให้เขาปังๆกันครับพี่น้องครับในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผมกะเข้าที่ห้าศูนย์ครับผมเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องครับห้าศูนย์กันเต็มๆเลยครับผมครับตามสูตรศูนย์ห้าเด้พี่น้องครับสำหรับเลขห้าศูนย์นี่ก็เพิ่นจับมาตามสูตรคำนวณกันครับผมแต่ว่ามีสูตรครับผมเวลาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมต้องการที่สิครับผมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายครับผมจะเบิ่งได้เลยว่าตัวใดคือตัวตรงนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝากเอาไว้ครับกับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผมก่อนจากกันครับขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผมในวันพุธที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องครับผมปังๆกันทุกคู่ทุกคนกับแนวทางของพ่อแต้มเด้อครับผมขอให้เข้าบนล่างกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม